สวัสดีครับท่านผู้ชม เอามื้อนี้ปานคนอ้วนก็สิมาแนะนำนะครับ รูปของอัครเทวดามีคาแอลท่าแร่ ซึ่งอยู่ทางด้านหน้าอาสนวิหารนะครับ ซึ่งเป็นรูปปั้นอีกรูปหนึ่งนะครับของซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของวัดอาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอลท่าแร่ เพิ่นได้ถือหอกได้ เพราะว่าเป็นเทวดานะครับ เป็นทหารเอกของพระเป็นเจ้านะครับ และก็รูปทางใต้นี่ นี่ ตรงนี้นะครับ สิเป็นลูซิเฟอร์เด้ ลูซิเฟอร์นะครับ ลูซิเฟอร์นี่เป็นไผ ลูซิเฟอร์ก็คือดั้งเดิมเพิ่นน่ะก็เป็นทูตสวรรค์คือกันนะครับ มีฤทธิ์อำนาจคือกันกับอัครเทวดามีคาแอลนะครับ แต่บัดนี้ต่อมากับลูซิเฟอร์นี่อยากเป็นใหญ่นะครับ อยากเป็นใหญ่ โอ้ พระเป็นเจ้าคือเสกนั่นเสกนี่ได้นะครับ มีความอหังการ ก็เลยว่าเฮ็ดหยังอยากเท่าเทียมพระเป็นเจ้านะ ก็เลยพระเป็นเจ้าก็เลยฮู้ว่าลูซิเฟอร์นี่ นี่ครับ นี่ ลูซิเฟอร์ นี่ ตัวดำๆนี่ ที่ถูกอัครเทวดามีคาแอลเอาหอกแทงนี่เนาะ พระเป็นเจ้าก็ขับไล่ลงไปอยู่นรกนะครับ ไปอยู่ในนรก แล้วบัดนี้ก็ลูซิเฟอร์ก็ไปหลอกลวงให้คนทำบาปนะ เจ้าจะอันนั้นต้องทำนั่นต้องทำนี่นะ อย่าไปเชื่อพระเป็นเจ้านั่นนั่นนี่ บ่มีจริงดอกนั่นนั่น หลอกลวงมนุษย์ให้หลงผิดเพื่อสิได้ไปนรกกับเพิ่นเนาะ บัดนี้พระเป็นเจ้าก็เลยสั่งมอบหมายให้อัครเทวดามีคาแอลนี่ เห็นบ่นี่ ลงไปกำจัดปีศาจนะครับ ลงไปเบิ่งโน้มันคือพิลึกแท้นะครับ ก็เลยให้อัครเทวดามีคาแอลเนี่ยนะครับ ลงไปรบนะครับ ลงไปสู้ปราบปีศาจนะครับ โดยใช้หอกนี่แหละ แทง ทิ่มแทงนะครับ และก็มีบทอธิษฐานขอทางอัครเทวดามีคาแอลไหน มีบทสวด เฮาสิมาสวดพร้อมกันเนาะครับเนาะ ข้าแต่อัครเทวดามีคาแอล โปรดปกป้องเราในการรบ โปรดพิทักษ์เราในยุทธนาการกับความชั่ว และกลอุบายของปีศาจ เราวิงวอนขอพระเป็นเจ้าทรงบังคับมันไว้ ข้าแต่จอมทัพสวรรค์จงอาศัยฤทธิ์ของพระเป็นเจ้า กักกันปีศาจและจิตชั่วร้ายอื่นๆ ที่กำลังสัญจรเที่ยวรังควานวิญญาณในโลกนี้ โปรดขังมันไว้ในขุมนรกเถิด อาเมน สำหรับพี่น้องที่เป็นชาวคาทอลิกเนาะ ก็สิมีบทสวด บทภาวนานะครับ ขออธิษฐานให้กับท่านอัครเทวดามีคาแอล ปกป้องคุ้มครอง บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของวิญญาณชั่วร้ายต่างๆ หรือปกป้องคุ้มครองในเรื่องของการเดินทางนะครับ เมื่อ 135 ปีที่แล้วนี่ คุณพ่อซาเวียร์ เกโก คูทันนะครับ บาทหลวงชาวฝรั่งเศส เพิ่นก็ นำคริสตชนนะครับบรรพบุรุษของชาวท่าแฮ่ของเราจากสกลนครนะครับมีอยู่ 20 ครอบครัว 10 ครอบครัวนั้นเป็นคนชาวเวียดนาม แล้วก็อีก 10 ครอบครัวก็เป็นชาวพื้นเมืองนะครับ ประมาณ 150 คนเดินทางข้ามน้ำมานะครับ โดยเอาเรือนี่ต่อกันเป็นวางวางวางซ้อนกัน แล้วก็เอาไม้ไผ่วางพาดนะครับ แล้วก็เป็นแพโดยเอาผ้าผูกเป็นเสาเรือนะครับ แล้วก็เอาผ้าผูก ก็ให้ลมนี่พัดไปบ่อนใดบ่อนใดก็ได้ แล้วก็เพิ่นก็อธิษฐานว่า ขอให้อัครเทวดามีคาแอลซ่อยนะครับ ไปอยู่บ่อนใดก็ได้ ให้มีความปลอดภัย ให้อยู่รอดปลอดภัยในการเดินทาง แล้วก็ไปพบไปพ้อสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ และก็ตั้งหลักปักฐานเป็นดินแดนแห่งความรักความดินแดนของพระเจ้านั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่านะครับ อัครเทวดามีคาแอลเนี่ยก็เลยเป็นองค์อุปถัมภ์ของวัดท่าแฮ่นะครับ ตั้งชื่อว่าอาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอลท่าแร่ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ เอาละครับ สำหรับมื้อนี้เนาะก็ปิดเกร็ดความรู้แล้วก็มามีบทอธิษฐานภาวนาขออัครเทวดามีคาแอลให้ซ่อยสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามปราณคนอ้วนก็ขอให้อัครเทวดามีคาแอลท่าแร่ได้ปกป้องคุ้มครองท่านและก็ครอบครัวท่านให้ได้รับพระคุณพระพรจากพระเป็นเจ้า โดยการเสนอคำวิงวอนจากท่านอัครเทวดามีคาแอลนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ